มาสนุกสุขภาพดีด้วยกันนะคะ คลิปนี้ลดทุกส่วน 20 นาทีออกกำลังกายในรูปแบบของการบอดี้เวทง่ายๆค่ะ แบบท่ายืนทั้งหมดเลยเนาะ ก่อนจะเริ่มการ warm up กันก่อนค่ะหมุนไหล่นะ 1 2 3 4 5 และ 6 หมุนกลับค่ะ 1 2 3 4 5 และ 6 หมุนเอวหน่อย 1 2 3 และ 4 ฝั่งนี้ค่ะ 1 2 3 และ 4 เปิดขาและสะโพกเลย สลับกันเลยค่ะ มาท่าแรกบริหารแขนกันเนาะแขนและไหล่นะทำท่าสวัสดีนะคะ สวัสดีแบบนี้เนาะตั้งฉากแขนแบบนี้นะคะ ดูด้านข้างเนาะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ผลักขึ้น ผลักขึ้นแบบนี้นะคะ ได้แขนด้วยไหล่ด้วยหลังด้วยค่ะ คุ้มเลย 20 ครั้งนะคะ หายใจเข้าก่อนตอนผลักขึ้นไปหายใจออกค่ะ พร้อมนะ 1 2 3 ไป 1 2 เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 อีก 5 ที 16 17 18 19 และ 20 เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปบริหารหน้าท้องแล้วก็ขากันนะคะ ง่ายๆเลย knee raise ค่ะ knee raise ดึงเข่าขึ้นมาแบบนี้ ดึงเข่าขึ้นมา แล้วก็มือปัดแบบนี้เนาะกำแล้วก็ยกปัดไปข้างนะคะ ได้หน้าท้องด้วย ได้ขาด้วย ไม่รีบเนาะ ค่อยๆทำนะคะ มาแบบนี้ มากิ๊กนับ 1 2 3 4 เลย 20 ครั้งนะคะ พร้อมนะ 1 2 3 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20เก่งมากค่ะต่อไปมาอันนี้นะคะเอามือค่ะ ประมาณนี้ไว้ที่ใบหูของเราเนาะโน้มตัวมาด้านหน้าในจังหวะที่1ขนานไปกับหลังเนาะจังหวะที่2ยกส้นเท้าขึ้นมา จะเป็นแบบนี้นะคะ1และ2 2จังหวะค่ะทำพร้อมกัน20ครั้งนะคะสำหรับท่านี้ได้ตรงไหนบ้างนี่เลยนะคะในส่วนหลังด้วยหน้าท้องด้วยสะโพกด้วยแล้วก็น่องด้วยเป็นไงเลิศเนาะคุ้มเลยเนอะท่านี้ง่ายๆนะคะมาพร้อมนะเดี๋ยวโน้มไปข้างหน้าก่อนแล้วจังหวะที่2ยกส้นเท้าขึ้นมานะคะพร้อมค่ะ1 2 3ไป ยกส้นเท้า1ค่อยๆทำค่ะ2 3 4 5 6 7เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ8 9 10 11 12 13 14 15อีก5ครั้งค่ะ16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง 20เก่งมากค่ะเป็นไงก็ใช้ได้อยู่นะท่านี้นะคะอย่างที่บอกได้หลายส่วนคุ้มค่ะคุ้มเลยมาต่อมานะคะต่อมา เราล้านแบบล้านย่อนิดเดียวนะคะนิดเดียวแล้วก็กางแขนแบบนี้นะคะค้างไว้เลย ย่อนิดเดียว แค่นี้นิดเดียวเลยไม่ต้องลงเยอะไม่ต้องลงเยอะนะคะมาแค่นี้ แค่นี้เลยฝั่งนี้ก่อนขอฝั่งละ20ได้ตรงไหนบ้างขาสะโพกนะคะแขนเรากางค้างไว้เลยเกร็งค้างเอาไว้นะคะได้แขนด้วยเกร็งหน้าท้องไว้ตลอดค่ะพร้อมนะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9เอาแล้ว10อีก10ค่ะ11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20เก่งมากค่ะเป็นไงคะ กางแขนมาเฉยๆก็เมื่อยเหมือนกันเนาะ <laughs> ได้แขนด้วยค่ะมาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง ทีนี้เราแบมือแล้วเปลี่ยนเป็นกำบ้างค่ะกำนะกำค้างไว้นี่แล้วก็ย่อมานิดเดียวนิดเดียวที่ขอแค่นิดเดียวไม่ได้ลงเยอะ แค่นี้ แค่นี้เลยลงนิดเดียวนะคะ20ครั้งค่ะเตรียมพร้อมนะ1 2 3ไปเก่งหน้าท้องไว้ด้วย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วนะ11 12 13 14 15 16แขนอย่าเพิ่งตกนะ17 18อีก2ครั้ง19อีกครั้งหนึ่ง20เยี่ยมมากค่ะ แล้วแขนได้ใจเหมือนกันนะ <laughs> นอกจากแขนแล้วอย่างที่บอกค่ะขาก้นด้วยนะคะหน้าท้องเราเกร็งไว้ตลอดต่อไปเล่นเอวข้างกันบ้างเนาะ oblique crunch ค่ะ ศอกชนเข่าค่ะ ที่ขอทีละข้างก่อนขอข้างนี้นะคะ20ครั้งนะคะพร้อมค่ะหายใจเข้าก่อนตอนดึงเข่าขึ้นมาหายใจออกค่ะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แล้ว16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20เยี่ยมมากฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ พร้อมนะคะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17อีกนิดเดียว18 19และ20เยี่ยมมากต่อไปบริหารในส่วนของอกกันจ้ะ อกนะคะ อกด้วยหลังด้วยค่ะท่านี้ ปิดแล้วก็เปิดมาจะเอ๋ปิดเปิดมาจะเอ๋นะคะท่านี้ง่ายๆเลย20ครั้งค่ะพร้อมนะปิดก่อน1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วค่ะ10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20เยี่ยมมากต่อไปอะช่วงล่างบ้างบริหารขากันบ้างนะคะ leg lift ยกขึ้นมาข้างหน้าง่ายๆเลยแค่นี้เลย แค่นี้เลยสลับเลย ซ้ายขวาแค่นี้เลยค่ะง่ายๆเลยนะท่านี้ ขาด้วยเนาะแล้วก็บริหารหน้าท้องล่างด้วยค่ะซ้ายขวากิ๊กนับเป็น1ครั้งนะคะทำพร้อมกัน20ครั้งค่ะ1 2 3ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19และ20เยี่ยมมากต่อไปได้ทั้งแขนและขาเลยมา ผลักแบบนี้นะคะ ผลักไปข้างพร้อมทั้งยกขาขึ้นมาด้านข้างแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บแค่นี้เลยช้าๆทรงตัวให้ดีนะคะมา อีกนับ1 2 3 4เลยทำพร้อมกัน20ครั้งค่ะ เราย่อแบบนี้ก่อนเอามือแบบแนบชิดแบบนี้ก่อนแล้วค่อยผลักออกช้าๆพร้อมทั้งยกขาไปช้าๆนะคะ โอเคนะข้างนี้ก่อนค่ะ พร้อม1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่งและ20เป็นยังไงคะ ดีเนาะท่านี้ เหมือนได้ยืดไปในตัวด้วยนะคะมาต่อไป body twist ค่ะเอามือไว้ประมาณนี้บริเวณอกนะคะ twist ค่ะ twist เอว ง่ายมากท่านี้ ช้าๆ twist แบบนี้นะคะ มา1 2 3 4เลยพร้อมกัน20ครั้งค่ะไปฝั่งนี้ก่อนนะพร้อมค่ะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20เยี่ยมมากค่ะเป็นไงรู้สึกเลยเนาะโดนเอวเลยนะคะเอวข้างด้วยเนาะมาต่อไปเอาแบบได้ทุกส่วนเลย windmill ค่ะเอามือแตะสลับแบบนี้ ปึ๊บ แต่ถ้าไม่ถึงเท้าไม่เป็นไรนะคะแตะประมาณขาก็ได้เนาะถ้าพี่ๆแบบไม่ถึงเท้าไม่เป็นไรค่ะ โอเคทำเท่าที่ทำได้เท่าที่ไหวเนาะกิ๊กนับ1 2 3 4เลยเดี๋ยวกิ๊กพุ่งไปฝั่งนี้ต่อนะคะค่อยๆทำช้าๆนะคะพร้อมค่ะ1 2 3ไปได้ทุกส่วนเลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แล้ว 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่งค่ะ20เก่งมากเลยมาค่ะทีนี้บริหารในส่วนของขาแล้วก็บริเวณหน้าท้องล่างกันนะคะง่ายๆเลยพอทัชค่ะเอามือแตะไปที่ปลายเท้าปึ๊บแบบนี้ ปึ๊บแบบนี้นะคะ เอาแบบทีละข้างก่อนทีละข้างก่อนเนาะข้างละ20ครั้งเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าพี่ๆเนี่ยทำไม่ถึงปลายเท้าแตะไม่ถึงปลายเท้าไม่เป็นไรข้อเท้าก็ได้ เนาะเกือบถึงนะคะไม่ถึงปลายเท้าไม่เป็นไรเอาประมาณข้อเท้าตรงขาก็ได้นะคะข้างละ20ครั้งข้างนี้ก่อนเนาะข้างนี้ก่อน1 2 3ไป1 2 3 4ทรงตัวให้ดีนะคะ5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อีก5ครั้ง16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20เยี่ยมมากฝั่งนี้ทำอ่ะ พร้อมนะคะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20เยี่ยมมากมาค่ะ มาใส่เบนบ้างเอวข้างค่ะ ลงมา ลงมาแค่นี้เลย ง่ายๆมาได้เอวข้างค่ะ ข้างละ20เนาะฝั่งนี้ก่อนค่ะพร้อมนะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่งและ20ฝั่งนี้ค่ะพร้อมนะคะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20โอ้โห มา ขออีกข้างหนึ่งจริงๆครบ20นาทีแล้วเนาะขออีกข้างหนึ่งนิดเดียวเลยค่ะสัก20ยกแบบ1 2 3 4เลย แกว่งแขนแล้วก็ดึงเข่านี้ได้ทุกส่วนค่ะ1แบบนี้เลย2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19อีกครั้งหนึ่ง20เยี่ยมมากมีแถมเนอะอีกท่าหนึ่งนะคะมา ยืดกล้ามเนื้อกันเลยค่ะ เป็นไงคะเหงื่อซึมๆนะใช้ได้เหมือนกันนะคะบอดี้เวทแบบง่ายๆแต่เหงื่อฉ่ำเหมือนกันค่ะ ยืดคอบ่าก่อนเลย เปลี่ยนฝั่งค่ะมาฝั่งนี้บ้าง หายใจเข้าออกลึกๆเนาะ มาที่กำมือนะคะดันคางแหงนขึ้นไปนับ1 ถึง 5ค่ะ1 2 3 4และ5มาทำท่าถอดเสื้อหน่อยแบบนี้นะคะ10 ครั้งค่ะ1 2 3ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9อีกครั้งหนึ่งและ10เยี่ยมมากมาขาหน่อยค่ะขาหน่อย มือปักพื้นเลย มือหนึ่งชูไปเพดานเลยค่ะอีกนับ1 ถึง 8ค่ะ1 2 3 4 5 6 7และ8มาค่อยๆขึ้นค่ะเปลี่ยนฝั่งมาฝั่งนี้1 2 3 4 5 6 7และ8เรียบร้อยปรบมือให้ตัวเองหน่อยเร็วเย้ เก่งมากค่ะ